แต่ยังไงก็ตามนะครับ แม้ว่าเราจะบอกว่าอ่ะนี่เป็นเรื่องที่ เล่นเพื่อชาติหรืออะไรก็ตามเอ่อเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี แล้ววันนี้เนี่ยนักฟุตบอลถามว่าสำหรับนักเตะชุดนี้ทุกคนมีเงินล้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง ใครไม่มีเงินล้านเนี่ย
ใช่ครับ
ให้มานอนให้โยเล็กนอนแล้วเหยียบโยเล็กได้เลยทุกคนมีเงินล้านอยู่แล้ว
<laughs>
มันไม่เหมือนสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ
ใช่
อย่างเมื่อวานเนี่ยเจก็เพิ่งเพิ่งเปิดเผยว่านิวพีรดลเนี่ยซื้อบ้านหลังก็สิบแปดล้านเนี่ยโยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินอัดฉีดล้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเป็นไปแชมป์ซีเกมเนี่ยแบ่งกันคนละสามแสนเนี่ยไปดาวทาวน์เฮาส์ได้เลยนะครับอ่าถ้า
ครับ ใช่ใช่
ปีไหนได้ล้านหนึ่งเนี่ยไปซื้อทาวน์เฮาส์เงินสดได้ล้านหนึ่งได้หลังหนึ่งเลยแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยมันเป็นฟุตบอลอาชีพครับเงินเดือน สามสี่แสน ห้าแสนทีมชาติเนี่ยผมว่าคนที่เงินเดือนน้อยสุดน่าจะต้องมีสองแสนละมั้งโยใช่ป่ะแสนสองแสนนะมั้งอืม
ใช่ ถ้าถ้าไม่ใช่ดาวรุ่งจากสโมสรขึ้นมานะผมว่ายังไงก็ระดับสองแสนขึ้นทั้งนั้น
นอกนั้นที่เหลือ ครับ อืม
แล้วก็ได้เงินหนึ่งล้านพี่ปูผมผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยทีมชาติส่วนใหญ่การย้ายตัวการเซ็นสัญญาเนี่ยเขารับไม่ต่ำกว่าประมาณนั้นอยู่แล้วแต่ว่าก็ดีผมว่าเป็นแรงบันดาลใจแรงขับให้ให้นักเตะได้เล่นแล้วก็
อืมอืม ครับ อืม อืม อืม
ผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันผมว่าฟุตบอลไทยมันซบเซาไปนาน
อืมอืม
เชื่อไว้ว่ามีโอกาสที่จะฮือฮาอีกครั้ง ถ้าประสบกลับมาประสบความสำเร็จนะแล้วก็ไปอัดฉีดกันที่สนามบินอะไรอย่างนี้นะหอบเงินสามสิบล้านไปสักสามถุงนะพี่ปูนะ
อ่า
<laughs>
ไม่พอพอพอเราคุยกันอย่างนี้นะโยอ่าก็มีคนคอมเมนต์มาเต็มเลยว่ายังไม่ทันแข่งเลยแบ่งเงินแล้วเหรออ่านะฮะ
ครับ อ่า
อ่าบางคนก็บอกว่า
อืม
ก่อนจะคิดเรื่องเงินอ่าดูผลงานนัดแรกก่อนดีไหม มันก็พูดถูกนะครับแต่ว่าอ่าในแง่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าไม่เอ่ยก่อนนะครับไม่เอ่ยก่อน
ครับ
เล่นไปเถอะอันนี้หลายผู้จัดการทีมหลายๆคนใช้สูตรนี้นะ เล่นไปถ้าผลงานดีผู้ใหญ่จะพิจารณาให้แน่นอน
ครับ ครับ
<laughs> มันก็ไม่
เรามีเรามีอยู่ในใจอยู่แล้วจำได้ไหมประโยคคลาสสิกเรามีอยู่ในใจอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าฮะมันก็มันก็ผมว่ามันเป็นหนึ่งในหนึ่งในจิตวิทยจิตวิทยานะนะครับในในวันนี้ที่มันไม่มีเวลาซ้อมอะไรกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องใช้แรงขับแรง
ครับ
drive จากข้างในนะครับที่จะผลักดันในทุกๆรูปแบบนะอันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งรูปแบบนะครับรูปแบบที่เหลือเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ต้องมาคุยกันว่าอ่ะเราเล่นเพื่อความสุขของคนทั้งประเทศนะคนไทยรออยู่เราไม่ได้ ประสบความสำเร็จมาไม่ได้คว้าแชมป์รายการนี้มานานอะไรทำนองเนี้ยนะครับในเมื่อ เรื่องของเวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วโยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของการ ฟื้นฟูจิตใจการ
อืม
สร้างแรงกระตุ้นให้มีความกระหายทำนองนี้มากกว่าอยากให้มองมุมนี้นะครับไม่ได้มองมุมว่า แบ่งเงินหรือว่าอะไรกันยังไงแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละนะครับดีกว่าว่าบอกว่าให้ไปเล่นให้สนุกนะไม่มีตังค์ให้กลับมาก็แยกย้ายกันไปถ้าประกาศอย่างนั้นเนี่ยมันก็คง
ครับ
มันก็คงสู้แบบนี้ไม่ได้หรอก
เงียบเหงานะผมว่ามันอืมอืม
เอ อ ๆ ๆ ๆ นะครับอือฮึ
ใช่ใช่ ผมว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วไม่แฟนบอลไม่ต้องไปซีเรียสหรอกว่าจะแบ่งแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่ามันชัดเจนแล้วดี
ครับ อืม ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วดีกว่าครั้งหนึ่งที่พอกลับมาไม่ได้เคลียร์กันคัดพอไม่เคลียร์กันคัดไปมีปัญหากันเองพอมีปัญหามันก็เสียพี่เสียน้องกันเปล่าๆนะพี่ปูนะ
อืม ใช่ๆ
ผมก็อืมอย่าไปเคลียร์กันแบบนี้ดีละสบายใจดีแล้วก็จะได้เดินหน้ากันต่อไปทีมก็ได้พัฒนามาโน่ก็จะได้สบายใจนักเตะเต็มที่คือเต็มที่อยู่แล้วเต็มที่อาจจะร้อยสิบคราวนี้อาจจะมีสักร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบมีเงินล้านวางอยู่สิ้นปีปีปีหกห้ามีเงินล้านมาอีกล้านหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ปู
ๆ ครับ ครับ อืม
อืม
ๆ ๆ ๆอา ก็มันก็เป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งนะครับ